อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะคุณผู้ชมคะในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเจี๊ยบอ้อมค่ะ
แล้วก็เกิดภัยพิบัตินะคะ เราทุกคนจะซึ้งใจกับคำว่า คนไทยไม่ทิ้งกัน และมีหนึ่งมูลนิธินะที่ไม่เคยทิ้งเรา นั่นก็คือมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก โดยสภากาชาดไทยค่ะ
สำหรับมูลนิธินี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้ช่วยผู้ประสบภัยมาแล้วไม่ว่าจะประสบภัยด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามสำหรับครั้งนี้ก็ยังช่วยเหลืออีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถือว่ามูลนิธินี้เป็นมูลนิธิที่
Happening
happening มานานแล้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
วค่ะ ค่ะ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามวิกฤตเช่นนี้ กับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย วันนี้รายการเจี๊ยบอ้อมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ตามติดไปกับภารกิจของพี่ๆคนเก่งกันเลยครับ
ตรงนี้จะเป็นศูนย์อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะ
ค่ะ
เห็นไหมว่าโอ้โห นี่คนมาเยอะจริงๆเลย
เรียกได้ว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะแล้วก็ไม่มีใครทิ้งกันเลยทุกคนช่วยเหลือกันหมดเลยเราไปดูนะคะว่าที่นี่เขามีความช่วยเหลืออะไรให้กับประชาชนชาวไทยบ้างค่ะ
และตอนนี้นะคะ เจี๊ยบอ้อมอยู่กับคุณหญิงจันทนีธนรักษ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
เริ่มต้นว่ามูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเนี่ยเเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนี่เกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ค่ะ
เมื่อครั้งที่น้ำท่วมที่ฝั่งธนแล้วก็พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศกับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ค่ะ
ได้เสด็จไปเยี่ยมแล้วก็ได้ไปประทานของแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยได้ถวายเงินท่านมายี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ที่ประสบภัย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ได้เห็นว่าท่านมีน้ำพระทัยที่ออกไปเยี่ยมทำให้ท่านทรงมาคิดว่ายี่สิบบาทแม้กระทั่งผู้ประสบภัยก็มาให้ท่านเนี่ยท่านก็เลยเอามาก่อตั้งเอาเงินจำนวนนี้มาก่อตั้งแล้วก็ทรงใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะเงินส่วนพระองค์เนี่ยขึ้นมาเป็นทุนในการก่อตั้งมูลนิธิ
ค่ะ
ตอนนี้พระองค์โสมและพระองค์พามีพระดำริยังไงบ้างคะ
หลักๆเนี่ยรับสั่งเรื่องของการปฏิบัติงานเรื่องของความขาดแคลนตรงนี้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการ
แล้ววันนี้นะคะ เจี๊ยบอ้อมต้องขอขอบคุณคุณหญิงมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยยุ่งมากเดี๋ยวจะให้คุณหญิงไปทำต่อ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณเพราะนอกจากจะมา
เดี๋ยวเราจะอยู่ช่วยด้วย
ใช
เผยแพร่แล้วอยู่ช่วยยังเอาอาหาร
่
ค่ะ
เอานมเอาอะไรมามอบให้กับมูลนิธิอีกก็ขอบคุณ
ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหญิงขอบคุณ
น้ำใจงามๆของน้องทั้งสองนะคะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหญิงมากค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วต้องขอขอบคุณน้ำใจของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย กับการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับ
คุณผู้ชมคะเห็นข้างหลังนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำมากมายนะ แต่ว่าน้ำตรงนี้เนี่ยเป็นน้ำที่เราไม่สามารถดื่มหรือว่านำมาใช้ได้เลยนะแล้ววันนี้เจี๊ยบอ้อมอยู่กับคุณกิ๊กวรสิทธิ์นะ ซึ่งจะมีโครงการดีๆ เอส เค ทู Clear for Life ค่ะ ให้คุณกิ๊กเล่าให้ฟังเลยดีกว่า สวัสดีค่ะคุณกิ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกิ๊กค่ะโครงการนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
สวัสดีครับ ครับโครงการนี้ครับมีชื่อว่าโครงการ เอส เค ทู Clear for Life นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีจุดประสงค์ที่เพื่อจะรณรงค์ให้เห็นความสำคัญถึงน้ำที่สะอาดด้วยนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่บริษัทมีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราได้นำนวัตกรรมนี้มาสร้างในส่วนของมามาผลิตเป็นส่วนของผงที่ผงไว้ใช้ทำความสะอาดน้ำนะครับ
ค่ะ
อ๋อ พูดไปตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบ เอ๊ะ เป็นไปได้จริงๆเหรอ จริงๆ ประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศแรกใช่ไหมคะคุณกิ๊กที่ใช้มีประเทศ
ใช่ครับ ใช่ครับโครงการนี้เริ่มมาจากประเทศในแถบแอฟริกาก่อนนะครับอันนั้นคือเป็นประเทศใช่ครับจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเกิดจากประเทศที่ขาดแคลนในส่วนของน้ำจริงๆนะครับแต่ส่วนเราก็เอามาในส่วนของประเทศฝั่งที่เป็นเอเชียเนี่ยก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกๆในฝั่งเอเชียที่เริ่มมีการนำนวัตกรรมผงผงนี้มาใช้นะครับซึ่งแต่ของเมืองไทยเนี่ยก็คือเราไม่ได้ขาดแคลนน้ำแต่เราขาดแคลนน้ำที่สะอาดคือเราเรานำเข้ามาเนี่ยเพื่อจุดประสงค์ที่ว่าช่วยช่วยบรรเทาทุกข์ของประชาชนคนไทยมากกว่านะครับ
ค่ะที่เขาขาดแคลนมากๆใช่ไหมคะ คือแจกให้ฟรีๆเลย
ใช่ครับเราแจกให้ฟรีใช่ครับไม่มีจำหน่ายนะครับ
แจกให้ฟรีตายดีจัง
และนี่ถือเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับคนไทย ถ้าสมมติว่าหมู่บ้านไหนนะคะ หรือว่าที่ไหนที่อยากจะได้ผงอันนี้เนี่ยนะคะ เพื่อช่วยให้น้ำสะอาดขึ้นนะคะ ก็ติดต่อมาที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากได้เลย
ใช่แล้ว
วันนี้นะคะ Jeabaom ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กมากๆเลยค่ะ
ครับผมยินดีครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ นำสิ่งดีๆมาให้กับเราทุกๆคนนะคะ
ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนแบบนี้แล้ว Jeabaom เชื่อค่ะ ว่าเราจะต้องจับมือกันผ่านปัญหาครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอน และขอขอบคุณโครงการ เอส เค ทู Clear for Life จาก เอส เค ทู และมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมากๆ สำหรับวันนี้รายการ Jeabaom ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เอส เค ทู